ถ่ายรูปก็พอแล้ว เอาถ่ายรูป
ไปย่างไปพุ้น ผู้ใดจะอยู่นี่ สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมเนาะ มาพบกับช่องเอินคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาทำบุญได้อยู่วัด
หยังก่อนนี่นะเฮ้ย
มีวัด บ้านหยังก็
จ้ะ มาหาหลวงลุงสวย หลวงลุงเนาะ ที่วัดพี่น้อง ไกลจากบ้านเฮากะเติบหนึ่ง
วัดหยัง
อ๋อ คนคือเต็มอยู่นี่ฮะ โอ้ย ฮ้อนแดดเด้อ ผู้ไปทางผู้ มาทำบุญพี่น้องเอ้ย เสริมดวง เพิ่นเคยไปอยู่ไทยเด้เนาะเฮ้ยเนาะ คนลาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นไปบวชอยู่ไทย แล้วเพิ่นกลับมาอยู่ประเทศลาวบัดนี้ เพิ่นก็มาสร้างศาลาวัดพี่น้อง ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อทางน้องเอินได้พี่น้อง เพิ่นมาสร้างศาลาวัด ตะกี้เพิ่นก็อยู่ไทย แล้วเพิ่นก็กลับมาอยู่ลาวแล้วพี่น้อง มีแต่ต้นพร้าว ต้นมะม่วง กอหน่อไม้ มีทุกอย่างพี่น้องเอ้ย กอหน่อไม้สังคำ มันก็เป็นสีแนวนี้เลย อันนี้เราคือสิปลูกผลไม้เนาะ มันมีหมากหยังแน่นะ มันบ่ได้เป็นหน่อบ่เฮ้ย หน่อไม้สังคำ เบิ่งหน่อไม้สังคำพี่น้อง มี วันเฮาไปหาหั่น เออ หน่อมัน เออมันก็ขึ้นเป็นลำมันจะเห็นเยอะมันขึ้นเป็นลำ
นอน
ป้าป้าลบขึ้น
เดี๋ยวเราพาเลาะเบิ่ง
พระรอสมบัติพี่น้องเลย คือเฮาว่าแหล้วพี่น้องเพิ่นเคยอยู่ไทยพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ ตะกี้เพิ่นก็บวชอยู่ไทยเนาะ แล้วก็กลับมา ลาวอันนี้กลับมาอยู่ประเทศลาว เพิ่นก็ได้มาสร้างศาลาวัดพี่น้อง ใครอยากร่วมทำบุญก็ ติดต่อทางเฮาได้พี่น้องเอ้ย สร้างพี่น้องเอ้ย
สร้าง
ฮักก็ยัง สร้างก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่างบมันก็บ่เพียงพอเนาะ ของเพิ่นก็ผู้เดียว
สร้างไปเรื่อยๆ
สร้างไปเรื่อยๆจนกว่าสิแล้วพี่น้องเอ้ยค่อยเป็นค่อยไป มื้อนี้เฮามาเสริมดวงกับบ่าวลิกหน่อย เข้าวัดเข้าว่าทำบุญ ไปทางใดเฮ้ย อ้อม พาสม พาลิ สมเดินวัดพี่น้องมื้อนี้ เว้าก็บ่ค่อยเก่งเด้อพี่น้องเด้อ มันมีแม่ซีนำพี่น้องอยู่วัด มีแม่ซีแม่ขาว แต่ว่าอยู่โซนไผโซนมันพี่น้องเอ้ย ปาด มักหญ้า ทางนี้นะคือ โซนแม่ซีพี่น้องเอ้ยโซนแม่ขาวอยู่เนาะ มีแต่ต้นมะพร้าวเนาะผัดต้นมะพร้าวผัดต้นมะพร้าวสูงๆให้ก็กกตาลนะเว้ยเนาะ มีมะขามหน่อย นี่คือโซนแม่ซี แต่ว่าบ่อนหลวงลุงอยู่นะ โอ้พี่น้องเอ้ยทางพวก มันบ่เป็นมากบ่เฮ้ย มะม่วง
เป็น
เบิดบ่ โอ้ปะ
เป็นกำลังสร้าง
กำลังสร้างศาลาพี่น้องเอ้ย เพิ่นกลับมาอยู่ลาวแล้วเพิ่นก็ มากลับมาอยู่ประเทศลาวแล้วก็มาสร้างศาลาบ่เฮ้ยหรือหยัง ศาลาบ่ บ่แม่นติ แต่ก็บ่ทันน่ะแล้วพี่น้อง มีงบสมได้กระสังสำนันของเพิ่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใครอยากทำบุญ หรือรวมทำบุญก็ติดต่อมาทางเฮาได้พี่น้องเอ้ย เฮาสิเป็นสะพานบุญให้ โอ้ ฮะ อันนี้คือสิเป็น ศาลาเก่านี่คืออยู่ในบ้านน้ำมูงหั่นแหละเนาะเฮ้ยเนาะ ศาลาเก่าคือศาลาใหม่ บ้านน้ำมูงก็กำลังสร้าง อย่าย่างไว้เลยกูเฮ้ย ย่างนำก็บ่ทัน เออ ว่าทางเข้าวัดนั่น นั่นกกมะพร้าวเท่านั้นนะ โอ้สีเป็นมันลำมาลอย กองหินกองทราย
เป็นสร้าง
สร้างกำลังสร้างกับสองสามคน นั่นตีเพดานบ่ ตีเพดานซื่อๆแล้ววะ อันนี้ศาลาเก่าพี่น้องเอ้ยศาลาเก่าที่ แต่เข้าสิได้เลยเนาะเพราะมันเป็นศาลาใหม่เนาะ คือบรรณโมงเลยเนาะบรรณโมงกับศาลาเก่าก็เป็นไม้แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่อันที่เฮ็ดใหม่นะก็ยังบ่แล้วคือกันบรรณโมงก็ เสา เด้พี่น้องหูเพิ่น หลวงปู่ ฮ้อนแดดก็แดดพี่น้องก็อยู่ สภาพในวัด หอมอ้อมวัดพี่น้อง เงียบไปเลยเนาะทางนั้น
เงียบ
เงียบไปเลย เงื่อนคนบ่ทางนั้นนะทางหลัง
ทางคุณเป็นบ้าน เพื่อน
อันนี้นะโซนบอนเมซี่อยู่ในวัดเลยเนาะ กำแพงมันหอดใช้จากกำแพงวัดนี่นะ ใช่ ผู้พี่น้องหอดผู้ มีแต่กกอันหมากใหม่นะเฮ้ย กกมะพร้าว กกหมากม่วงหมากลำไย หมากเอียงนั่นหมากมี่บ่
นี่ ครบสุด
นี่ครบสุด วินกเอียงเลย สวนยังนี่ มะพร้าวบนนะ
สวนปลูกใหม่สวนนี้ครับ
หอน กงมะพร้าวเตี้ยพี่น้องทางนั้นมะกล้วยก็มี สมปี โหเพิ่นพี่น้อง อู้มันเคยมาข้ามน้อยบนน่ะนะ อยากเลย
นี่ก็รูปภาพในครูเป็น
ภาพเนี่ยครู ผู้ที่เฮามาหาได้พี่น้อง นี่ อยู่ตำหนักนี่เฮาก็ออกมาตรงไหนนี่ เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ้า ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่บ๊ายบาย